ไคแน่ปีนี้บ่มีหิมะแปลกคักพี่น้องเอ้ย มีน้อยๆ ดีแล้ว พ่อใหญ่นี่ว่า โอ้ย บ่เคยเกิดขึ้น บ่เคยเห็นแนวนี้ บ่แม่น 20 ปีแล้วบ่ว่าซั่น บ่เคยมีหิมะจั่งซี้ ปกติหน้าหิมะบ่มีหิมะ มันก็แปลกคัก จั่งว่าทางนี้นะ ดีคัก อ้าว แม่นหยังเนาะ หมุนหัวออกมาบักน้อยๆ นั่น แต่ว่าอากาศก็หนาวคักคือเก่าล่ะพี่น้อง หนาว ลมหนาวสะท้านทรวงคัก อุณหภูมิก็คือเก่า ก็ส่ำอยู่ห้องฟรีซคือเก่าล่ะพี่น้อง โอ้ย เอาไปขี่ซะบ่ เอาแม่ถ่ายนี้ก่อน เอา เด็กคนนี้แม่ หนาวคัก เย็นน่ะนะ เอามาตัดผมให้หมานำมันละ ตัดขนมันร่วง มันพัดนะ พัดขนออกมาบัดนี้ เฮียนน่ะบ่กวาดมื้อละประมาณ บ่แม่นเกือบ 10 เทื่ออยู่บ่ก็สิได้นอน มันหลายโตเนาะ บ่จักสัตว์ บ่จักแมว จักหมา มันก็ต้องกวาดตลอดเวลาล่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าคนสะอาดเด้ แบบบ่กวาดบ่ได้ มันเข้าหูเข้าตาตั๊ว หลายโพด หน้านี่บ่มีอิหยังงามเลยเนี่ย ต้นไม้ก็ไม่สวย บรรยากาศพื้นดินก็ไม่สวย หน้าเนี่ย ยุ่งยากพี่น้องช่วงนี้ ดูแลหมาแมวป่วยเนาะ ต้องให้เวลากับเขาเยอะๆ ทำธุระส่วนตัวด้วย ก็ตามธรรมดานี่แหละ ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยไปเยี่ยมเพื่อนๆ ดอก ถ้าหายมื้อว่างเมื่อใด สะดวกเมื่อใดพุ้นละค่อยสิได้ไปพี่น้อง ก็จักยามใดบอกอีกบ่ได้อีกแล้วเนาะ ก็ลงไปเรื่อยๆ เนาะ ทำตามกฎเขาล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่สะดวกมาหาก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง โดนๆ ถามไถ่อยู่ก็บ่เป็นหยัง ข้อยก็สิโดนๆ ถามไถ่เพื่อนฝูงคือเก่าล่ะ จอด เห็นไหม สั้นลงแล้วผมนั่น คันซั้นละมันยุ่งอุยุอะยะขนเพิ่นนั่น แม่ตัดออกให้บริเวณท้องบริเวณขาเขาน่ะเนาะ ซั่วสิแล้วแต่ละโตพี่น้อง ตัดขนให้หมา ตัดเล็บให้หมา บ่แม่นตัดง่ายๆ เด้บัดนี้ แล่นไล่กันคือเด็กน้อยนี่ ตัดอ้ายแล้วตัดน้อง บัดนี้ตัดแมวเด้บัด ขนไอ้เล็บแมวน่ะ อื้อหือ ล่อขนมจนว่าเบิดเป็นอันถัง <laughs> ซั่วสิตัดได้ทั้งหมาทั้งแมว บ่แม่นง่ายเด้อพี่น้อง ดูแลหมาแมว เมืองนอกบ่คือบ้านเฮาเนาะ ปล่อยถิ่มตามยถากรรมโลดนะ อันนี้แม่นอัน จั่งใดก็ต้องได้เลี้ยงเต็มที่อยู่แล้ว เพราะหมาแมวเขาเลี้ยงในบ้านเนาะ เขาบ่ได้ปล่อยนอกบ้าน ทำอะไรพี่จอด เฮ้ย ขนสั้นแล้วเห็นไหม แม่ตัดท้องออกนะ บริเวณท้องเห็นไหม เห็นไหม ไม่รุงรังแล้วน่ะ บริเวณก้นน่ะแม่ตัดออกให้เกลี้ยงเลยนะ เห็นไหม จะได้สบาย เห็นไหม ดากงามเลยบัดนี้ลูกข่อย พี่จอดตูดสวยเลย หาแจ็คไป ดูพี่แจ็คโน่น พี่แจ็คนั่งรอเราอยู่นั่น ระเบียงนั่น มันก็หาคาบพลาสตอกพลาสติกออกมาเล่นได้ หมาน้อยตัวนี้ขี้ดื้อนี่ อย่าเพิ่งเข้าไปเคาะประตูบ้านนะลูก เหมียวจะออกมานะ เอาแนวขันไว้ซื่อๆนะ ย่านประตูล็อก มื้อนั้นประตูล็อก โอ้ย คนก็อยู่ข้างนอกบัดนี้ โทรหาพ่อ ให้พ่อมาเอา เปิดประตูบ้านให้ อย่าไปตาย หนาวคักไคแน่ อันหม่องทำงานเพิ่นใกล้อยู่นะ ปกติเพิ่นก็แล่นเข้าแล่นออกอยู่บ้านคือเก่าเนาะ ปกติเพิ่นก็แล่นมาบ้านมาเบิ่งหมาเบิ่งแมวเพิ่นนั่น เอ้า จะกระโดดใส่แม่นะ อ๋อ เหมียวอย่าออกมานะ แม่จะดูเหมียวไหม จะออกมา เออ น้อยๆ นี่ แม่ออกมาเลยนะ พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้อง บ่จักหมาจักแมวทุบประตู พังเบิด เฮือนข้อยคือสิบ่ได้ย้ายไปไสง่ายดอก บ่อยากเว้าถึง อันเฟอร์นิเจอร์ในเจอนี่ บ่อยากเว้าถึง ถิ่มเบิด ไม่ต้องร้องเลย